มามื้อนี้ทั้งเมื่อยทั้งม่วนคุ้มมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยน้ำสูงคือยังเลยน้ำนะ ร้อยกว่าเมตร มีเวลาก็ไปเที่ยวแบบนี้นะม่วนหน่อยนึงพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่คู่สู่คนมื้อนี้ก็พบทางบ่าวลอยแหละพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสไปเที่ยวป่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปอ่าหมู่บ้านวังบึงพี่น้อง ไปเที่ยวในมื้อนี้พี่น้อง ช่วงอ่าเทศกาลตรุษจีนนี่พี่น้องไปได้ไปเที่ยวแน่ เมื่อยแล้วเฮ็ดเวียกพี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสไปเที่ยว แบบหมู่บ้านวังบึงนี่เป็นเป็นหมู่บ้านอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ย อยู่ป่าลึกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตั้งใจไปกินปลาแถวบ้านนี่พี่น้องเอ้ย มีโอกาสมื้อนี้ก็จัดเลยมื้อนี้ ไปไปชมรับกับชมนำกันเลยว่าสีมวลสมันสีมันสีมันสำใดคลิปนี้ไปรับชมนำกันเลยพี่น้องเดินทางต่อพี่น้อง คู่เฮากะ เจ้าจะตามทาง เป็นหยังน้อ รถเฟวะ
มันก็นี่เลย
หมู่คู่เฮารถเฟเลยนี่รถเฟตามทาง
เป็นไรรถเพ่บ่
รถเฟพี่น้องเอ้ยเด้
เบรกติด
เบรกติด โอ้
เกือบตายเลยพี่น้องเลย
ใครบ่เป็นหยังเนาะ
ทีมงานรถเพ่แล้ว
ใครบ่เป็นหยังเนาะ <laughs> ไปไกลเด้หมู่บ้านอยู่กลางป่าพี่น้องเลย
เดี๋ยวบ่มี
เออ
บ่มีเดี๋ยวได้บ่มี
สบายดีสบายดี
เขาเล่นกุดจีนเฮาเฮาไปเที่ยวป่าเนาะ
เออแนวมันแล้วแนวอยากว่ะ
อืม
เอออยากไปเที่ยวป่าก็เที่ยวป่า
กำลังไปพี่น้องพอดีรถไฟตามทางพี่น้องเลยเบรกติดพี่น้องใครบ่เป็นหยังไปเดี๋ยวลงคอยเลยเนี่ย
เบรกมันกลับข้างหน้าเนี่ยพี่น้อง
เด้ น้องเอ้ย ใครแต่บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เอาสร้างเฮาก็มี
เออเออเลือกสุดเลย
ใครแต่ถือกระแจไว้
มันก็คือได้นะนะเจ๊บ่
มันมันกันเจ็ดสิบเจ็ดเลย สิบเจ็ดเลย เนี่ยเลือกเลยเนี่ย
คอยมีอยู่
สิบสิบเจ็ด
นี่
เลือกเลยกันเด็กเนี่ยเป้าเนี่ยตายตายเขียนกลับแล้ว
เด้
เอาเอาใส่สิบเจ็ด
เด้เด้เด้
นี่นี่บ่แม่นบ่
นี่แม่นแม่น
เจ็ดสิบเจ็ด
เรียบร้อย
เนอะ
จ้างกูมีนะ
น่าเรียบนี่ก็ไหว
ใครจะมีสร้างมีกระแจเนาะ
แต่มันลุแล้วเนาะ โอ้รถนี่มันบ่มีคำกลางเนาะ
คนนี้ใส่หนักเลยแต่ว่าแกกล้วยแกหยัง
เออเฮาโกะนี่เนาะ หาก็เอา ไหนโกะนี่ กูกูกูบ่
หมู่เฮาก็แปลงรถแล้วแล้วพี่น้องเลย กระบังน้อยๆนึงเพียว รถเฟพี่น้องเบรกติดเบรกแตกพี่น้องเลย แปลงแปลงแล้วแหละพี่น้องเลย
นี่ครับพี่น้องเด้อ
เด้เบรกแตกเลย ทางต่อบัดนี้พี่น้องเลย
แก้ไขแล้ว
แล้วแหละแปลงรถเดินทางต่อ เรียบร้อย
มาเอ็นเบรกกลับ
โอ้ยครับฮะ สักพักเขาก็ มาฮอดบ้านวังบึงเลยพี่น้อง มาฮอดนี่ก็ เพื่อนในพันคนเลยเนาะ กำลังจะเอาให้กินอยู่ อยู่บ้านหมู่บ้านนี่ ได้เบาเมื่อยเมื่อยบ่ไป เบา
โอ้ยเมื่อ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 ยแห้ง
เมื่อยอยู่บ่
เบาเคยเจ้าบ่จานเนี่ยเบา
เดินมากยัง
บางอย่างเหินเนี่ย
พี่น้องกำลังมักโรม มักนัดมักนัด
มักพละบ่มักพละ
มักระบอกระบน
นั่งพักหน่อยหนึงก่อนพี่น้องเลย
À, đi nhú đạo rồi
เฮาสิว่าส่วนบ้านนี่ในผ่านพ้นว่าสิไปอยู่ตาดพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเฮาฮอดบ้านบางเบงเลยเฮาก็ นั่งพักหน่อยนอนหน่อยหนึงก่อนจากนั้นเฮาสิเดินทางไป อยู่น้ำตกตาดพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย ผู้เฮาก็ กินข้าวกินน้ำแล้ว เฮาสิเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย พุ่นไปอยู่น้ำตกตาดพุ่นเลยเนาะจะหาปลาอีก เฮาก็มาฮอดห้วยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ห้วยบางใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มีปลาลายด้วยผม มีแต่ป่าพี่น้องเอ้ย เขตนี้บ่ได้อารมณ์สมบูรณ์ได้พี่น้องเอ้ย โอเคเฮากำลังเดินฮอดไปฮอดจุดมันนะพี่น้องเอ้ย จุดฮอดน้ำตกตาดเลยพี่น้องทางหน้านี่ เขาเดินเฮาย่างไปนิดนึงก็ฮอดน้ำตกตาดเลยพี่น้องเอ้ย ไปชมกันเลยว่าสิม่วนสิยังงามจังใดเนาะน้ำตกมื้อนี้ ไปรับชมกันเลย ไปฮอดจุดเลยพี่น้องเอ้ย น้ำตกตาดพี่น้อง ว่างามเลยพี่น้องเอ้ยสูงคือยังนี่ ลอยปลายเมตรขึ้นสูงพี่น้องเอ้ยอืม นี่นายพรานเฮาใส่มองอยู่ตามตกตาดแห่งนี้ อู้งามงาม มามื้อนี้ทั้งเมื่อยทั้งมวนคุ้มมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้ำสูงคือยังเลยน้ำนะ ร้อยกว่าเมตร มีเวลาก็ไปเที่ยวแบบนี้นะม่วนหน่อยนึงพี่น้อง อยู่ในบ้านมันก็บ่ม่วนปานใดพี่น้องมีเวลาเวลาครับไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย ถ้าพวกเราอยากมาติดต่อทางบ่าวลอยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็เฮ็ดมองไปเลยไปเที่ยวพร้อมเฮ็ดมองพร้อมมื้อนี้ คักคักมื้อนี้
สักลายสักลาย
เออ ทั้งไปเที่ยวทั้งใส่มองพร้อมพี่น้องเลย อู้ เฮ็ดใต้ตีนตาดอีกแล้วพี่น้องเลยนี่โอ้นำไหลครับร้อยกว่าเมตรคุณพี่น้องเลยความสูง ถ้าตกมาจากพุ่นเลย บ่ให้เว้าเลย ทีมงานเฮาก็มาครบ ทีมงานเฮา ใส่มองไปเรื่อยไปเที่ยวไปเรื่อยใส่มองไปเรื่อย เอามานั่งพักหน่อยนึงพี่น้องเลย นายพรานพลใส่มองอยู่ จักได้หรือบ่มื้อนี้ ตั้งใจมาเที่ยวพี่น้องมัน ตั้งใจมาหากินดอกพี่น้องถ้าได้ป้าเฮาก็กินอยู่นำแห่งนี้เลยมื้อนี้
มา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 
มวนลายมือพี่น้องคุ้มมามื้อนี้พี่น้องเลย สูงสูงหลาย ดังไพ่ล่ะโอ้ยดูหนาวได้อพี่น้องแต่ดังไพ่เนี่ยบ่ได้ได้อพี่น้องเลย
ปิ้งน้ำปิ้งน้ำ
เออ
หาพื้นปิ้งไฟ
ดังดังไฟอยู่
เอาเด้อพี่น้องเด้อหาพื้นปิ้งไฟเด้อ
ว่าแต่ตะกี้มัน
เอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ลืมลืมลืมแต่ตาเมื่อไหร่
ไปเที่ยวยามหนาวพี่น้องเอ้ย อ่า มาเที่ยว
บอกว่าหมดแล้วนะ
มาเที่ยวละลาย
มีนักคุณแม่ก็สิเลย บัดบ่สิ พี่พร้อมแล้วขนาดนั้น มันหลอนอับรู้ต้องเนี่ยเดี๋ยวฮะเนี่ยมันอะไรเนี่ยต้องมีที่เจ็บ
โอเคสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเอาเดินทางกลับพี่น้องบอลลอยสิ ปิดคลิปตอนนี้พี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์ให้ซองบอลลอยคนชนบทลาวพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็คุ้มอยู่พี่น้องทั้งได้ไปเที่ยวพร้อมทั้งใส่มองพร้อม ก็ได้ที่ได้ได้ปลาครับ แต่บ่าวลอยบ่ได้ถ่ายเฮ็ดตอนเฮ็ดกินพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวลอยขอปิดคำนี้พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดถูกใจก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์ให้ซองบ่าวลอยคนในชนบทลาวด้วยพี่น้อง ให้เป็นกำลังใจพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ครับว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง